ไอ้บ่หมาใหญ่เข้าล้านอยู่บ้าน
ไหลสดๆเลย อืม นั่งโทรหาเพิ่นอยู่เพิ่นบ่รับบางหันนั่งก็เลยโอ้นั่ง
ฮะ
โทรไปอยู่
โทรอยู่บ่มีคนรับ
ก็เลยมาเลย
เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็
แม่นโอ้ไหลไหลค่ะ
บ่ได้ไปดูบ้าน
อัน เพิ่นเอาหลาน
อืม
หลานแม่เข้าไป
อืม
อบรมพวกกรุงเทพพอเราให้ไปเอาหลานอยู่บ้าน
จ้ะ อืมนี่ต้นสวนของแม่รอนะคะออกแล้วได้จ้านี่ที่หนูเฮ็ดไว้อาทิตย์ที่แล้วมื้อนี้หนูสิมาซ้ำอีก
เรา พอไปนอนเฝ้ายางแล้ว ว่านปุ้ยผมเด้อมันเช้านี้ว่าน
เออ ออกแล้วค่ะ
ว่านปุ้ย ตัดหญ้าเราวาน
ออกแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะในต้นที่หนูเฮ็ดไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่อาทิตย์ที่สองหนูสิมาซ้ำไลฟ์สดเลยค่ะนี่
เออ เออเออเออ นี่แปลว่าได้พ้นแล้วเนี่ยเนาะ
เบิ่ง ได้ผลค่ะพอเมื่อนั้นมันแข็งเนาะ
ได้พ้นแล้ว อืม
เขาจิ้มว่าเขาเลยนะพอเนาะ จ้ะมาต้นที่สองบาน
อืมอืม
เดี๋ยวต้นที่สองนี่พ่อมาเบิ่งต้นนี้ก่อน
ดีมั้งเด้ เอาเดี๋ยวเอาปุ๋ยลงอีก
จ้ะ นี่ต้นนี้ก็โอเคแล้วพ่อนี่เนื้อแดงแล้วพ่อ เนื้อแดงมาแล้วค่ะ นั่นเห็นบ่
นี่ก็มาแล้
เออนั่นเห็นบ่
ว
พยางมันเปื้อนนั่นมันมันสีเนื้อแดงเขียวมันสีออกมาเลยบานนี้คันผู้ใดที่เคยซื้อยามาป่ายมาอัดต้นมันสีแห้งเนื้อมันสีแห้งมันสิบ่สมบูรณ์มันสิบ่งามเห็นบ่มันสมบูรณ์มีเนื้อมีหยังขึ้นมาแล้วเขียวแล้วออกทุกต้นได้เลยเห็นว่าจิ้ม
อืม
แต่พอพักให้มันอยู่โตกันเด้อยังกรีดเด้อให้มันดีกันเดี๋ยวบางต้นนี่ก็บานต้นนี้เฮาซัก
แม่นแม่น
หากบ่มีลำยางเลยนี่มันมีบ่บาน อันนี้โอมาแล้วค่ะพ่อเห็นมัน มาแล้ว เหลือเปลือกพวกนี้มันคูเองมาแล้วจ้ะ
แต่แล้วไอ้ ค่ายขี้ยางเราเอาเงินไปส่ง แม่โอ้ไปบ้านคุณก่อมัน
นั่งอันเมียบ้านน้ำมึงมาเมื่อวานนี่
เงินที่สูงที่กลางนะ
จ้ะ
โอ้ยานตอนนั้นไปบ้านแล้วนี่ว่า
มาแล้วมามามาเมื่อนี่มาเมื่อมาเมื่อวาน
เออ แล้ว ไอ้ พ่อเลยมานอนให้เลยฝากลูกสาวไว้
จ้ะ
ถ้าเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นเอามาพี่เราเดือน้อยน้อง
จ้ะ นี่เห็นมาพ่อมาล่ะ
อืม
มึงได้ทั้งเทิงมันออกบ่
อืม
ค่ะมันออกมันมันออกเลยเด้อค่ะพ่อบานมันสิมาเรื่อยๆเลยค่ะมันบ่กันบ่ยั้งเลยบานยางพ่อสิมุกงามเลยสิไปแค้นซอกโบของเรานี่เพราะว่าค่ะมันออกมันออกครั้งอีดีได้ขุนมาแล้วพ่อทิ่มค่อยๆนึงเห็นบ่ มาแล้วจ้ะ นี่
อืม
นี่เห็นบ่จิ้มมองได้ก็มีเมื่อเมื่อเลยบาน นิ่มพร้อมได้พ่อ กดเข้าไปเป็นน้ำมาเลย จ้ะออกแล้วนะคะ
เวลาเริ่มพูดทีแรกนี้เปิดสูงไปไหนขนาดนี้บ่
ธรรมดาก็ได้แล้วแต่เฮามันออกมาแมนจ้ะก็ธรรมดาเฮา
บ่บ่ให้สูงไล่บ่ บ่ให้สูงไล่เนาะ
พวกนี้ก็ผิวผิวเลยบานี้มันดีๆได้วันเปลือกพอสิบ่แห้งเปลือกมันสินิ่มจ้ะเปลือกจะนิ่มจะกรีดง่ายหน้ายางก็จะดีพวกเป็นกาบสีเดี๋ยวมันก็คูออก
พยายาม อืมอืมอืม พอเปิดอยู่บ่นั้นเราก็รักษาไปนำ
จ้า
แล้วก็
แมน
พ่นไปนำ
บานี้อย่าไปซื้อยางมาป่ายมาอัดมันเด้อใหญ่เขามาท่ามาป่ายเด้อมันสิเฮ็ดให้ยางเขาเสียเด้อพวกนี้เขามันออกมันออกตลอดมันเห็นบ่ไหลสดๆเลยค่ะมันได้ฟื้น
อืมอืม อืม
นี่ดีใจบ่หวานนี่
<laughs>
ไปเบิ่งสองต้นคนบานนี่
เออโอ้ย แหกเบิ่งต้นใดก็
อ่า
บ่มียิ้มแย้มแจ่มใสจักอัน
อ่ายิ้มแย้มได้บ่บานนี่
เออ
<laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสคือคนมาขายนี่ล่ะคือ เดี๋ยวสองคนนี่เดี๋ยวเขามาเบิ่งว่ามันสิออกบ่นะคะ สอนแม่รอ
นะต้นบกอันนั้นต้นมันออกพอคิดสามมีดแต่ตำนี้แหละ
นะ อืม จ้ะเอออันนี้เบิ่งพ่อละจิ้มลงค่อยๆเข่าละนี่เห็นบ่เนี่ยโอ้มาแล้วพ่อเออมาแล้วจ้ะ อืมมีมแล้วพ่อนั่นเนื้อเขียวแล้ว เออมาแล้วจ้ะมีหมดเลยนี่มึงเนี่ย คันออกออกคักเด้อนี่คันได้ปืนนี่คุณนะมาแล้วเธอ นี่มาแล้วนะคะฟืนแล้วข้างเทิงมันมันหอดข้างเทิงบ่น้องเบิ่งก่อนว่ามันกินหอดข้างเทิงบ่
กำลังมาตัวนี้
คันมันได้สมบูรณ์บูนมันก็นี่เนื้อแดงขึ้นแล้วพ่อนี่คุณโอ้ มาแล้วพ่อคุณ เนื้อแดงอองตองเลย
แต่ผู้อื่นใหญ่ก็เข้ามาก็สิส่วนใหญ่เฮ็ดอีกนะลากน้ำ
เออ เออโอ้ย
ใส่ถัง
นี่ มาแล้วเนื้อแดงอองตองแล้วพี่
ใส่ยาหวด
นี่มันยางคุณค่ะกู มันบ่ได้ออกโดน
อันนี้ก็เริ่มมาแล้วเนาะ
แมนมากแล้วค่ะฟืนแล้วเดี๋ยวเบิ่งรถนะ มาหอดอีก มีน้ำบ่นี่ลูกสีเฮ็ดไห้รอบสองนี่
มีน้ำบ่
สีบ่หดไห้อีกได้นี่
ฮะ
มีน้ำบ่
รอบสอง
อัน
มาซ้ำได้นี่
น้ำ
แมน
แม่น
น้ำก็
เอาเอามาจากถัง
เอาให้เนาะ
อ่ะนี่มาแล้วจ้านี่พ่อเห็นบ่เนื้อนี่คันมันปืนเห็นบ่เนื้อมันแดงองต้องเนื้อเขียวแดงต้องเลยยาง
อืมอืมอืม
พี่เบิ่งห้อยห้อยห้อยนี่เลย ห้อยพระเจ้านี่พี่ มันพี่โอ้นิ่มแล้วออกแล้วแล้วพ่อพี่ขึ้นมาหอดพี่คือกัน พี่ นี่แล้วออกมาหมดเลย แห้งเหม็นเด้สักหน่อย ออกนี่ ข้อมือน่ะมันแข็งแห้งมันเป็นเนื้อแดงแล้วเห็นมัน
ต้นใดมันนั้นชี้แย้มรถน้องอะไรเอ
เนื้อแดงฟืน แมนนี่เห็นบ่
อ
ออกมาละ นี่ออกมาสุดต้นนี่เห็นมาเป็นน้ำเลย
นั้น
นี่นี่นี่
เออแล้วใช้ช่องที่
เห็นบ่ อ่ะเที่ยวหน้ามากค่ะเดี๋ยวหนูซีเฮ็ดให้บัน โอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยนะคะนี่เป็นสวนของเมลอนะคะพอดีเฮ้ามาติดตามรอบสองผลตอบรับก็ถือว่าดีนะคะฟื้นแทบทุกต้นอยู่เพราะว่าตะกี้มันเป็นเอ่อ เปลือกแข็งนะคะกาแปลกแล้วที่สำคัญคือเพิ่นเคยซื้อยามาปลายหนายางนะคะมารีน้ำยางเรายางมันบ่ออกพื้นบ่กินปุ๋ยนะคะ มันกันนั่นเองมาเข้ามารักษารอบนึงแล้วเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ เขาก็จะมาสั่งรอบสองให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะช่องทางมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม แปดฝากกดติดตามให้ในด้วยค่ะ